โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะ
ขาหมูละลายลิ้น จุดเริ่มต้นความอร่อยที่เกิดจากการใส่ใจทุกขั้นตอน การทำอย่างพิถีพิถัน คิดค้นโดยเชฟที่มีประสบการณ์มานานมากกว่า 30 ปี โดยคัดสรรส่วนผสมของเครื่องเทศ และสมุนไพรมากกว่า 50 ชนิดนำมาต้มด้วยสูตรลับของทางร้าน เป็นเวลามากกว่า 24 ชั่วโมง จนทำให้ได้รสชาติของขาหมูที่เข้มข้น หอม หวาน และได้รสสัมผัสที่นุ่ม ละมุนลิ้นละลายในปากที่สุดแสนจะอร่อย ที่คุณลืมไม่ลง จนคุณลืมไม่ลง รับประกันความอร่อยจากสูตรลับเฉพาะของทางร้าน ขาหมูละลายลิ้น ร้านอยู่ข้างโรงพยาบาล CGH สายไหม เดินทางสะดวก มีที่จอดรถแถมมีบริการ Delivery 24 ชั่วโมง เพราะทุกคำคือความอร่อย อย่าลืม ขาหมูละลายลิ้น โทร 0619961681
แอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวเธอมีอะ so hurt so hurt.